ตัวเลขแปดในจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกล้านสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ มีค่าเท่ากับข้อใด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ จากจำนวนที่เขาให้มานะคะ นับหลักเลข หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน แปด อยู่ในหลักสิบล้าน ก็จะได้ว่า แปด คูณค่าประจำหลักของหลักสิบล้านก็คือสิบล้าน ก็คือ แปด คูณ สิบล้าน ตอบข้อที่ สาม แปด คูณ สิบล้าน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง วี ไอ พี ป.หก เล่มหนึ่งเทอมหนึ่ง ราคาพิเศษเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท สนใจ แอดไลน์ ไอ ดี Happy Life แปดแปดเก้า